สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานหน้าไพ่ใครคนนั้นของคุณกันสิว่า ตอนนี้อารมณ์ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะอยากรู้นะคะ ถ้าดูแล้วมันไม่ตรง มันขัดจริต มีเอ๊ะอยู่ในใจเลื่อนผ่านได้เลย คลิปนี้ไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ แล้วแต่หน้าไพ่จะออกมาเลย พลังงานวันนี้ความรู้สึกของเขานะ ถ้าพวกคุณจบกันไปแล้ว แน่นอนคนคนนั้นต้องเคยหันหลังออกจากกันไปแล้ว คนคนนั้นต้องเป็นคนเก่าๆของพวกคุณที่จบกันไปแล้ว อารมณ์เขาตอนนี้นะคะ อยากกลับมาหาคุณดูสิ เขาอยากกลับมาหาคุณ เขายังคิดเรื่องของคุณวนไปเวียนมาอยู่ อยาก เริ่มต้นใหม่ เป็นความรู้สึกที่ยังมอง เห็นคุณในข้อดีของคุณ ความรู้สึกตอนนี้ของเขานะ ถ้าคุณนิ่งเงียบ กับเขาตอนเนี้ย เขาอยากมาหาคุณ คิดถึงแต่สิ่งดีๆของคุณ เขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงกับคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้พวกคุณน่าจะคาดหวังการแต่งงานการใช้ชีวิตครอบครัวกันแล้วก่อนหน้านั้น แต่ตอนนี้พวกคุณจบกันไปแล้วแน่นอนจากพลังงานหน้าไพ่ ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะ เชื่อว่าคนคนนี้แอบส่องคุณ พลังงานหน้าไพ่เชื่อว่าคนคนนี้แอบส่องคุณแน่ๆ แต่สิ่งที่เราเห็น คือความ no สน no care หน้าที่จะเป็นเขามองเราไหม ที่เรารู้สึกว่านิ่ง การเดินหันหลังจากไปครั้งนี้ดูเหมือนว่าเราจะไม่แคร์เขาไหม อยู่ในมุมของตัวเองอย่างสง่างาม แล้วก็ไม่แคร์ ไม่ได้สนใจอะ ความรักไม่มีก็ช่างขอให้ฉันมีเงิน มีความมั่นคง มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเข้าหาคุณมากๆเลยอะ อยากเคลียร์ อยากเข้าหา รู้สึกว่ามันมีความโกรธอยู่ตรงนั้น มีความรู้สึกอยากจะเข้าหาแบบ อยากจะถามคุณว่า คุณไม่แคร์เขาจริงๆหรอ มันจบไปแล้วจริงๆหรอ สิ่งที่คุยกันไว้ที่ก่อนหน้านั้น มันจบไปแล้วจริงๆใช่ไหม ความรักมันไม่เหลืออยู่แล้วหรอ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณ เขาส่องคุณแน่นอนค่ะ สิ่งที่เขาเห็นคือความสง่างาม เฉิดฉายแบบไม่ได้แคร์ ไม่ได้รู้สึกต้องเดือดเนื้อร้อนใจ ไม่ได้รู้สึกต้องมาฟูมฟายอะไรกับเขา มันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่า เนาะ บางพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งความรู้สึกของเขาที่เขาพูดอยากพูดคือ คุณค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ เขาเรียกว่าไม่ได้แคร์เขา เป็นมุมที่รู้สึกว่า คุณต้องการจะจบจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ย เป็นพลังงานที่คุณดูเหมือนไม่แคร์เขาไหมอ่ะมันทำให้เขาแบบหัวร้อนเลยอ่ะขอพลังงานของเขาด้วยค่ะอารมณ์ของเขาตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณขออีก3ใบนะคะเขาคิดยังไงกับคุณ ต้องการคุณค่ะ บอกได้เลยคนคนนี้ต้องการคุณมีความปรารถนาในตัวคุณอยากคุยอยากทำอะไรสักอย่างแต่ไม่กล้า ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณน่าจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรไม้ตายกับเขาอะเป็นคำพูดคำจาค่อนข้างที่จะเด็ดขาดดุดัน เขาเรียกว่าเหมือนคุณได้ตัดสินเขาไปแล้วอะ วันนั้นนะคะเขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากเข้ามาเคลียร์นะแต่เขาไม่กล้า ไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรหรือแสดงท่าทียังไงในณนาทีนั้นวันนั้นนะคะ ดูซิว่า เขาอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับ ตัวเขาเนี่ยอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ไหม เขาอยากจะทำอะไรไหมเขาอยากจะทำให้ความรักครั้งนี้เป็นไปในทิศทางไหน อยากคุยค่ะ เขาอยากคุยกับคุณเขาไม่อยากให้คุณใช้อารมณ์หรือดุหรือแบบ ตัดสินเขาอย่างนั้นเรามาคุยกันดีๆประนีประนอมกันได้ไหมอะไรหาข้อตกลงร่วมกันได้ไหมถ้าเขาทำอะไรผิดเขาขอโทษเขาเสียใจ ถ้าเขาทำอะไรผิดเขาเสียใจนะคะบอกได้เลยคนคนนี้เสียดายคุณอยู่นะ คุณก็มีดี <laughs> คุณเป็นคนที่มีความสง่าเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มองเรื่องการเงินเป็นเรื่องสำคัญความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญความรักคุณต้องการความมั่นคงแล้วก็จริงใจเพราะฉะนั้นพลังงานของคุณค่อนข้างที่จะเปิดใจรักคนยากการที่คุณให้ใจใครสักคนสิ่งนั้น สิ่งที่คุณต้องการคือความมั่นคงการใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวที่จริงจังและมั่นคงเพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาแบบ เขาเรียกว่าเป็นแค่ทางเลือกคุยกันไปวันๆนั่นไม่ใช่เวของคุณเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ผ่านมาอาจจะเอาใช้อารมณ์บู่วามเอาแต่ใจอะไรยังไงต่อกันคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้อยากจะมานั่งทะเลาะหรืออะไรกับใครเพราะฉะนั้น ตัวคุณค่อนข้างที่จะชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองต้องการอยู่แล้วสิ่งที่เขาเห็นถ้าเขาทำผิดเขาขอโทษเรามาคุยกันดีๆหาข้อตกลงกันดีๆแล้วก็คุณก็ไม่ต้องดุมากนะคะ <laughs> ในพลังงานของคุณค่อนข้างที่จะโอ้โห เข้มแข็ง เขารักคุณค่ะ สิ่งที่เขาอยากพูด เขารักคุณ เขาเครียด เขาก็น้อยใจเหมือนกัน ในบางเรื่องเขาอาจจะรู้ว่าคุณก็น้อยใจในบางเรื่อง แต่เขาค่อนข้างที่จะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ คนของคุณนะ ตอนนี้คุณรู้สึกเขามองว่าคุณเข้มแข็งมาก คุณสตรองมาก เหมือนไม่ได้แคร์ ไม่ได้สนใจอะไร ถ้าเขาผิดที่ผ่านมา ถ้ายอมคุณได้ เขาก็จะยอมนะคะ คนคนนี้นะ เนี่ยเขารู้สึกว่าการจบกันไปครั้งนี้มันทำให้เขาได้รู้ว่า เขาอยู่ไม่ได้เลยค่ะ บางคนนี่ป่วยเลยนะเนี่ย เครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับ หมด ไม่มีกระจิตกระใจอะไรอ่ะ ถ้าจะยอมอะไรที่เขาไม่ยอมคุณอ่ะ เขาจะยอมนะคะ พลังงานไพ่เขาแบบไม่โอเคเลย ความรู้สึกเขาตอนนี้ไม่สามารถตัดคุณได้เลยนะคะ เนี่ยเขาส่องคุณตลอดเลย เขาไม่ได้ปล่อยค่ะเนี่ย เป็นพลังงานหน้าไพ่ ผู้อ่านบอกตั้งแต่แรกว่าส่องคุณหนักมากเห็นไหมคะ กล้องส่องทางไกล2ตัวเลยอะ ไม่ปล่อยคุณเลยค่ะ ต่อให้จะห่างกันอะไรยังไงก็ตามคนคนนี้ไม่ได้ปล่อยคุณนะคะ คือส่องคุณตลอดอะไรที่ไม่เคยให้ความยุติธรรมจะให้คุณแล้วค่ะ รู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้วกับการที่ไม่มีคุณนะคะ เนี่ยเขารู้ว่าตอนนี้เขาอยากคุยอยากเคลียร์กับคุณมาก เขาร้อนใจอะ วุ่นวายใจมากตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากเข้ามาคุยมาเคลียร์กับคุณหาเหตุหาเขาอยากให้ไม่ต้องใช้อารมณ์ เขาอยากจะให้เคลียร์กันอย่างมีเหตุผล เขารู้สึกว่า ใจ อารมณ์ชีวิตเขาตอนนี้มันนิ่งนิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ เขาเรียกว่า <laughs> นั่งไม่ติดนะคะตอนนี้นะส่องคุณตาแฉะเลยอะพลังงานหน้าไพ่แต่ดูคุณ strong no สน no care โฟกัสที่ชีวิตตัวเอง การเงินความมั่นคง เรียกร้องศักดิ์ศรีให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เขาอยากเคลียร์กับคุณมาก เขาแบบวุ่นวายใจมากๆค่ะ วันๆส่องแต่คุณอะส่องแล้วก็รู้สึก พอเห็นคุณอยู่ได้เหมือนไม่แคร์ทำใจไม่ได้อะสิงานนี้ นี่คือพลังงานของเขานะคะ วันนี้นะ ที่เขามีให้กับคุณ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจ เป็นค่าครูให้กับช่อง Money Gold Tarot ด้วยนะคะ